สวัสดีค่ะพี่พี่ค่ะวันนี้เรามาเจอกันช่วงเย็นนะคะก็มีแต่พระสมเด็จทั้งหมดนะคะนี่ เดี๋ยวขออนุญาตนะประมาณยี่สิบองค์นะคะเดี๋ยวเราไล่เรียงทีละรายการนะสำหรับยุ้ยพระบ้านแล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะคะวันนี้นะพระสมเด็จนะหนูเอามาเหมาเหมานะพี่นะสี่ร้อยบาททุกรายการนะคะขออนุญาตขยับนะสี่ร้อยบาททุกรายการนะคะพี่นะแล้วก็รายการไหนนะ เอ่อใครมีบริการเก็บเงินปลายทางนะบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะสมมุติว่าพี่ซื้อพระหนึ่งองค์ก็ห้าสิบบาทนะคะปลายทางนะสององค์ก็ห้าสิบบาทนะคิดเหมาๆนะวันนี้เอาราคาเหมาๆห้าสิบบาทนะคะก็เรามาที่รายการแรกกันเลยนะคะพระวันนี้มีทั้งหมด ยี่สิบองค์นะคะหนูจะแจ้งนะ จัดโปรนะคะอย่างที่บอกนะ <laughs> ช่วงนี้หัวเราะอีกแล้วนะร้อนเงินนะคะร้อนเงิน จัดโปรไปเลยนะคะ สำหรับพระหลักนะคะพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะได้พระมาเยอะเลยนะคะไปภาคใต้นะอ่าเรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่นะเอาสี่ร้อยบาททุกรายการนะคะช่วงเย็นๆแบบนี้ใครไวใครได้นะคะพี่นะ กว่าคลิปจะโหลดเสร็จน่าจะประมาณห้าโมงนะห้าโมงเย็นนะคะ เดี๋ยวหนูจะแจ้งนะรายการที่หนึ่งนะคะโอ้โหรายการที่หนึ่งก็สวยเลยนะคะเมาเมานะพี่นะเจอพระบ้านพระดีนะคะเมามานะคะ ก็พี่ก็ดูนะคะดูที่ชอบดูที่ใช่นะคะรายการที่หนึ่งนะน้องเอาเพียงแค่สี่ร้อยบาทนะคะ เนื่องจากว่าเราเจอพระสมเด็จนะคะเหมามานะคะพี่ เอาราคาเบาๆนะ รายการที่หนึ่งนะจ๊ะใครชอบนะแจ้งด้วยนะคะไม่ว่าโทรมาหรือไลน์นะคะรายการที่หนึ่งนะแจ้งนะรายการที่สองนะคะพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวดูก่อนนะถ้าใครปิดนะแล้วก็หนูส่งทันหนูจะส่งให้นะแล้วก็ถ้าไม่ทันขออนุญาตจะส่งวันจันทร์นะลูกค้าใหม่ไม่ต้องกลัวนะพระจะส่งแท้จะส่งจริงนะทุกรายการนะคะพี่นะ รายการที่สองนะจ๊ะรายการที่สองนะโอ้โหเนื้อหามวลสารองค์นี้นะ สวยงามเลยทีเดียวนะรอยแตกนะคะ รายการที่สองนะคะพี่ๆขาถัดมานะช่วงนี้นะ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวหนูไปดูพระนะที่งานประกวดพระของสมาคมอีกนะคะเผื่อเจอพระดีนะคะ อ่า รายการที่สามนะคะรายการนี้นะ แจ้งชื่อรายการกันมาด้วยนะคะ เราจะได้แบบทราบว่าพระยังอยู่หรือไม่อยู่นะคะ รายการที่สามนะ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ พี่พี่ขารายการที่สี่นะ นี่ ชื่นชอบองค์ไหนนะ ใครชอบองค์ไหนอย่างที่น้องบอกนะคะ ใครไวใครได้นะ ราคานี้นะ ด้านข้างนี่เราจะเห็นนะคะ นี่ ยุบยับย่นนะคะ แล้วก็เนื้อหามวลสารนะ แน่นๆแบบนี้นะคะ นี่รายการที่สี่นะคะ ถัดมานะคะ รายการที่ห้านะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะ หรือใครจะเหมาสิบองค์ก็ได้นะ เคยมีนะคะพี่นะ ลูกค้าหนูเหมานะ รายการที่หนึ่งถึงสิบแบบนี้ก็มีนะ นี่รายการที่ห้านะคะ ถัดมานะคะ รายการที่หกนะคะ แจ้งชื่อรายการมาด้วยนะคะ โอ้โห สวยเนี่ย นี่พิมพ์ได้นะคะ หน้านะ สวยงามชัดเจนนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะ เป็นเหมือนขนมตุบตับเลยนะพี่นะ อย่างที่น้องบอกนะคะ เนี่ย รอยยุบยับย่น โอ้โห องค์นี้สวยนะ หกนะคะ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ นี่น่าจะเป็นทีมฐานแซมนะคะ รายการที่เจ็ดนะ ถัดมาเป็นรายการที่แปดนะคะ โอ้โห รายการนี้มีสีแดงๆด้วยนะคะ ถัดมาเป็นรายการที่เก้านะคะ โอ้ นี่ก็สวยนะคะ รายการที่เก้านะ โอ้ พิมพ์สวยมากนะคะ เนื้อหาพิมพ์นะ ศอกนะคะ พี่นะ ใบหน้านะคะ เกศทะลุซุ้มนะคะ รายการที่เก้านะ ด้านข้างก็สวยทีเดียว ถัดมาเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ พี่วิหารนี่ โอ้โห นี่เนื้อหามวลสารสวยนะคะ ใบหน้ากลมเชียวนะ แล้วก็เกศชิดซุ้มนะคะ ด้านข้างนะคะ ซุ้มโค้งนะคะ ได้รูปนะ สวยงามนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะ มือนะ ศอกสวยนะคะ นี่ ฐานนะ ชัดเจน แล้วดูเนื้อหามวลสารนะคะ แน่นๆนะ ด้านข้างก็สวยนะคะ พี่นะ รอยยุบรอยยับนะคะ ย่นนะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ นี่หนูเชื่อว่ารายการนี้ไปไวแน่นอนนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ แล้วแต่ความชอบของบุคคลนะคะ ก็อย่างที่บอกนะ คนเราถ้าเราชอบอะไรเหมือนกันหมดก็คงแย่ง กันไปหมดแล้วนะคะ นี่รายการที่สิบเอ็ดสวยนะ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ โอ้โห ดูสิ นี่ นี่สวยไม่แพ้กัน นี่น่าจะเป็นพิมพ์ ฐานแซมนะคะ รายการที่สิบสองนะ เรากำลังดูว่าเป็นเกศบัวตูมนะฐานแซม ฐานแซมนะคะพี่นะ อือหือ สวยนะคะ ผิวพรรณนะ สวย รายการที่สิบสามนะคะ บอกแล้วว่าวันนี้พระสมเด็จนะ สวยทุกองค์นะคะ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ โอ้ อันนี้รอยแตกงานะ ชัดเจนนะคะ ผิวนะคะ รายการที่สิบสี่นะ ด้านหลังนะคะ ก็สวยงามไม่แพ้กันนะ รอยนะคะ รอยแตกนะ สวยงาม อืม แล้วเนื้อหามวลสารนะคะ แน่นๆแบบนี้นะ รายการที่สิบสี่นะคะ รายการนี้ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่สิบห้านะคะ นี่ อันนี้มีทองด้วยนะคะ เหมือนคล้ายตะกรุดทองนะ ฝังลงไปนะคะ ใส่เหมือนตะกรุดทองนะพี่นะ ใส่ตะกรุดลงไปด้วยนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ โห แล้วผิวสวยทีเดียว นี่ด้านข้างนะคะ เหมือนขนมตุบตับนะ เนื้อแตกลายงานะคะ สวยงาม เกศชิดซุ้มนะคะ พระพักตร์กลมได้รูปนะคะ แล้วก็เรียวนะ เหมือนเม็ดถั่วเขียวเชียว ถัดมานะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ โอ้ รายการที่สิบหกนี่แตก แตก ไม่ใช่พระแตกนะคะ แตกลายงาสวยนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหกนะคะ รายการแตกนี้รายการที่สิบหกนะคะพี่นะ พูดผิดนะเมื่อกี้นะ สิบหกนะคะ ถัดมาเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ โอ้อันนี้คราบกุความเก่านะคะ มีอยู่ทั่วองค์นะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ดูที่ชอบดูที่ใช่นะคะพี่นะ ราคาเบาๆนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ถัดมาเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ โอ้โหสิบแปดนี่ก็สวยนะพี่นะ รอยแตกลายนะคะ พุทธศิลป์นะ แล้วก็เนื้อหามวลสารนะ ใบหน้านะคะ เกศทะลุซุ้มนะคะ รายการที่สิบแปดนะ รายการที่สิบเก้านะคะ โอ้สิบเก้าสวยนะ สิบเก้านี่มีทองทองเหมือนกันนะพี่นะ นี่อย่างที่หนูบอกนะคะ คล้ายตะกรุดทองนะ รายการที่สิบเก้านะคะ ทะลุซุ้มนะคะ รายการนี้นะ อืม สวย ถ้าหนูไม่ส่งวันพรุ่งนี้วันเสาร์นะคะ ก็จะส่งให้วันจันทร์นะคะ รายการที่สิบเก้านะ รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ถ้าพรุ่งนี้นะคะ ใครโอนก่อนประมาณเก้าโมงครึ่งนะคะ ทันอยู่นะคะพี่นะ ดูดูจำนวนยอดนะคะ แล้วก็ถ้ามีหลายกล่องนะ สองถึงสามกล่องขึ้น เดี๋ยวดูส่งให้นะ เพราะว่าพรุ่งนี้ไปรษณีย์ปิดครึ่งวันนะคะ น้องก็จะมารับของไม่เกินเก้าโมงครึ่งนะ ก็จะรีบแพ็คให้เลยถ้าใครปิดนะคะ แล้วก็พระหลักนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ ช่วงเช้านะ ได้พระมาจากหลายรายการอยู่นะคะ จากพระทางใต้นะ แล้วก็เดี๋ยวมีงานประกวดพระนะคะ จะได้พระหน้าใหม่มาให้พี่ๆรับชมนะคะ อ่า ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะ เผื่อชมใครยังไม่ทันช่องทางติดต่อช่วงต้นคลิปนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะ สำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิพย์เพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกัน แล้วก็กดติดตามนะคะ พี่นะจะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆนะคะ ราคาเบาๆนะคะ จากช่องน้องยุ้ยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ